หน้าตาหนูสะอาดแล้วนะลูก ทำความสะอาดให้หน้าสะอาดแล้วนะ สงสารจังเลยลูก ต้องกลับไปลำบากอีกเหมือนเดิม แม่เห็นแล้วแม่สงสารจังเลย ขอให้เอากลับคืนไปนะคะ อยู่นี่เห็นเขาได้กินอาหารดีๆ เขาให้เอากลับคืนไป ตาก็ยังไม่หายดี โอ้สงสารจังเลยลูก เห็นแล้วอยากจะร้องไห้ เห็นแล้วอยากร้องไห้จังเลย อืมจ๋า จ๋าลูกจ๋า และเลี้ยงวันเดียวรักมากเลย เห็นหน้าเขาอ่ะ จ้า รู้แล้วค่ะลูก เห็นหน้าเขาอ่ะ เลี้ยงวันเดียวรักเลยอ่ะ รักมากเลยอ่ะ จ้า จ้า รู้แล้วค่ะลูก เขาให้เอากลับคืนไปนะคะเนี่ย จะไปอยู่สภาพเดิมอ่ะลูก กินก็ไม่ได้กิน อ๋อ กินก็ไม่ได้กินเลยเหรอลูก จ้า กินแค่กินอาหารกับแม่เขา กินบ้างไม่กินบ้าง ปล่อย คือยายอ่ะเขาเดินยังเดินไม่ไหวเลยนะคะ ยายเขาไม่ได้ดูแล ไม่ได้ทำความสะอาดเขาเลยอ่ะ ปล่อยตามมีตามเกิดอีกแล้วเหรอลูก สงสาร อืม ปล่อยตามมีตามเกิดได้ไงลูก หนูมีชีวิตนะ หนูเป็นสิ่งมีชีวิตนะลูก เขาไม่รู้หรอกว่าแมวต้องการความรักแค่ไหน จะเอาพวกหนูไปอยู่ตามมีตามเกิดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ อ๋อลูกเอ้ย สงสาร ทำความสะอาดเนี่ย ก้นก็ต้องล้างให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะนี่ ล้างก้นให้แล้ว สะอาดสะอ้านแล้ว ขนขาวแล้วนะคะ เช็ดตัวให้ อืม เช็ดตัวให้ขนขาวแล้ว โอ้ย ไหนลูกไหนไหนเดินไม่ถูกเดินจะได้ อืม ขนขาวแล้วลูก ตัวสะอาดสะอ้านแล้ว แต่เขาจะเอากลับคืนนะคะ เขาไม่ให้รักษา จะเป็นยังไงก็ช่าง ตาจะเป็นยังไงก็ช่าง สงสารจังเลยลูก เราดูเจ้าหนอนหนอนหนอนน้อยของแม่ โอ้ยลูกเอ้ยเห็นหน้าหนู เห็นหน้าหนูแล้วแม่ใจจะจะขาด ใจสลายเลยลูก ใจแม่สลายเลย เขาจะให้เอาหนูกลับ ไม่ให้มาอยู่ที่นี่แล้วลูก แม่เขาก็จะไม่ทำหมัน เอ้ยสงสาร สงสารจังเลย หนูได้กินอาหารที่ดีอ่ะลูก สงสารจังเลยลูก ไม่มีคำไหนพูดอีกแล้ว หนูต้องกลับไปอยู่สภาพเดิมอีกแล้วลูก ไม่ได้กิน อืม ลูกเอ้ย ทำยังไงดี แม่จะทำยังไงดีจะได้ช่วยชีวิตพวกหนูได้ อยากให้หนูพวกหนูได้อยู่ดีกินดี ได้มีอาหารดีๆไว้กิน ไม่ต้องอยู่แบบ เห็บหมัดเจาะ ตัวสกปรกมอมแมม ไม่อยากให้อยู่แบบนั้นนะลูก จะทำยังไงดี แม่จะช่วยหนูยังไง จะหาวิธียังไง อืม กำลังได้กินอร่อย กำลังจะคุ้นนะคะ ได้กินอร่อย ดูสิไอ้หนอน เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนอนน้อยของแม่เนี่ยหนอนน้อย อ่ะ อึ๊บ อืม อยู่ตรงนี้กันลูก อยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงนี้นะคะ สงสารที่สุดเลย ไม่รู้จะช่วยหนูยังไง แต่งตัวได้ด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหม อืม มีของเล่นให้เล่นเนี่ยเล่นกันแล้วนะคะ เห็นไหม หยอกกันแล้วนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ ดู อืม เล่นกันแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหม เขาเล่นกันแล้วอ่ะ เขาน่ารักมากเลยอ่ะ คนเห็นไหมคะ แม่เกียงหลงรักน้องแล้วนะ แต่เจ้าของเขาไม่ให้เอาไว้แล้วนะคะ เขาให้กลับคืนไว้ที่เดิม แล้วก็ ตาแมวจะเป็นยังไงเขาก็ช่าง เขาบอกไม่ต้องมา เอามา เจ้าของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะคะ เขาอยู่ เขาอยู่ที่อื่นนะคะ แต่ยายแก่ๆเป็นคนเลี้ยง แล้วยายแกก็ไม่ได้เลี้ยงด้วย แกก็ปล่อยตามมีตามเกิดนะคะ ดูเล่นกัน ดู เขาปล่อยไปตามภาษา อาหารเปียกก็ไม่ได้กิน เพิ่งจะได้กินเมื่อวานครั้งแรกนะคะ อาหารเปียกอะ่ะ เนี่ยดูสิ อะไรติดปากลูก จะช่วยชีวิตพวกหนูยังไงดี จะทำยังไงดี อยากช่วยชีวิตพวกหนูจัง อยากไถ่ชีวิตพวกหนูจัง อยากไถ่ชีวิตพวกหนูอะ เขาหยอกกันนะคะ เขาเล่นกัน โอ้ยไม่อยากไถ่ชีวิตพวกหนูจังเลย โอ้ยลูกเอ้ย เดี๋ยวแม่เช็ดขนออกให้ลูก ขนน่าจะเป็นของพี่ ของพี่เขาสวย พี่สวยเข้านอน โอ้ย